สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในบันทึกผี ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ยายปองวัดป่า EP 1 เท้าความไปถึงเมื่อ 60 ปีที่แล้ว คิดจากปัจจุบันก็ราวๆ พ.ศ. 2506 ถึง พ.ศ. 2507 ณ วัดป่าสารารวมญาติในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก่อนจะเป็นวัดป่าสารารวมญาติ เดิมที่ผืนนี้เป็นของยายปอง และญาติพี่น้องแกอีก2 คน ยายปองเป็นลูกสาวคนแรก พี่น้อง3 คนนี้มีความอยากได้ใคร่ดี ต่างคนต่างต้องการมีทรัพย์มากกว่ากัน มักใช้เล่ห์เหลี่ยมแย่งชิงกัน ขิงก็ราข่าก็แรง ทะเลาะกันมาตั้งแต่เด็ก ยายปองเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่พูดน้อยและต่อยหนัก ในบรรดาพี่น้อง3 คน ด้านนิสัยใจคอ แกเป็นคนที่หวงของมาก อะไรที่เป็นของของแก อย่าได้มาแหยมมาอยากได้ นอกจากแกจะให้ ที่ดินผืนวัดป่ารวมญาตินี้ เป็นชนวนให้3พี่น้องทะเลาะวิวาทกัน ถึงขั้นฆ่าแกงกัน เพราะน้องสาว2 คนของยายปองอยากได้ที่ดินด้วยความละโมบโลภมาก เพราะคิดว่ายายปองมีที่ดินเยอะร่ำรวยแล้ว แต่จริงๆก็ได้เท่าๆกันหมด ที่ยายปองมีสมบัติเยอะ เพราะแกเป็นคนขยันและประหยัด เลี้ยงควายขายได้รายได้เพิ่มขึ้นทุกปี ประมาณว่าน้อง2 คนอิจฉาพี่สาว น้องสาวของยายปองเลยวางแผนที่จะฮุบเอาที่ดินสมบัติของพี่สาว น้องสาว2 คนของยายปองได้ตกลงและคุยกัน ฆ่าทิ้งเลย ถ้าตายแล้วจะได้ทุกอย่างเป็นของเรา เอามาแบ่งกัน เราจะได้ทั้งที่ดินทั้งบ้านและควายของแก เอามาแบ่งกัน ดังนี้แล้วสองน้องสาวได้วางแผนชักชวนพี่สาวไปที่ป่า โดยได้บอกว่าไปแบ่งที่ตีไม้แบ่งเขตที่ดินกัน ตรงที่ดินที่ทะเลาะแย่งกันตรงนี้แหละ กะจะตีหัวพี่สาวให้ตายและฝังตรงนี้ฝังไว้ตรงนี้แหละ ให้เฝ้าที่ซะเลย หวงสมบัตินัก ยายปองก็รู้จักนิสัยน้องสาว2 คนดี และก็ได้ระวังตัว แต่ไม่คิดว่าน้องสาวจะถึงกับฆ่าแกงตัวเองได้ ยายปองก็ได้ไปตามนัด เพราะยังไงน้องคงไม่ฆ่าพี่ แต่คงแค่จะขู่และใช้กำลังถ้าอยากได้มาก แกคิดผิด เรื่องของความละโมบโลภมากสมบัติไม่เข้าใครออกใครแม้แต่พี่น้อง สองน้องสาวใช้ไม้ตีที่หัวแกช่วยกันฉุดดึงแกกระชากลากถู หลายครั้งจนสิ้นชีวิตและฝังไว้ตรงที่ดินตรงนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนได้สมบัติของแกไปแบ่งกัน เสียงร้องไห้ระงมและเสียงไล่วัวควาย รอยหญ้าที่นอนราบพื้นและดีดตัวขึ้น ตามพื้นเหมือนรอยคนเดินแต่ไม่เห็นใคร ไม่มีคนเดินผ่านแม้แต่ลมพัดผ่านสักนิด ทำให้ผู้คนที่พบเห็นเกิดความผวาน่ากลัว บ้างก็ว่าเจ้าที่ผีหาซาตาน ล่ำลือกันไปต่างๆนานา บางครั้งก็เป็นผู้หญิงกวักมือเรียกทุกวัน ก่อนวันพระใหญ่ ยายปองด้วยที่ตายผิดธรรมชาติ โดนพี่น้องฆ่าฮุบสมบัติ เสียงพร่ำพูด ปะปนกับสายลม ต้องเอาคืน พวกมันอยากได้ ของของกูก็มาอยู่กับกูนี่ เสียงของยายปองดังลั่น น้องสาวของยายปองทั้งสองคน ต่างได้ยิน มันได้ยินอยู่ลึกๆในหู เสียงดังไกลๆ แต่ชัดเจน ได้ยินไหมวะ เสียงเหมือนเสียงพี่ปอง หุบปากไว้เงียบๆ เดี๋ยวคนรู้ เราอาจหูฝาดและคิดมากไปเอง สักพักลมแรงมาก น้องสาวยายปองที่นั่งคุยกันอยู่ใต้ถุนบ้าน ตรงแคร่ ต่างฉงนใจและงงอยู่ดีๆมีลมมาและแรง เหลือบเห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ มองไม่ชัดเหมือนกำลังขุดอะไร ไปดูซิใครขุดอะไรขโมยไหม สองคนพี่น้องคุยกัน และได้ชวนกันเดินไปดู พอไปถึงใกล้ๆทุกคนต่างตกใจ เพราะเป็นพี่สาวของพวกเธอเอง พี่ปอง สองคนพูดเสียงดังพร้อมกัน ยายปองแกหันหน้ามาแสยะยิ้ม แล้วชี้หน้า พร้อมได้พูดว่า ฉันจะเอาแกสองคนไปอยู่ด้วย ไปอยู่กับฉัน ไปอยู่ด้วยกัน ที่ดินตรงนั้น ที่ที่พวกแกอยากได้ สิ้นเสียงหมาก็เห่าหอนขึ้นอย่างวังเวง ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รับชมต่อ EP 2 ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ